สวัสดีครับผมกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับในช่อง BankbankDay วันนี้เนี่ยผมจะพามาดู mission lock นะครับผมยามเฝ้าประตูนรกเคเบรอสนะการใช้ทีมธาตุลมกับธาตุน้ำมาดูกัน ป๊าบเดี๋ยวนี่ครับ คือเคเบรอสไอหมาสามหัวเนี่ยมันจะแพ้ธาตุลมกับธาตุน้ำ เราสามารถใช้ได้สองธาตุเลยนะในการลงหรือเอามาปนๆกันก็ได้ถ้าตัวไม่ครบก็ได้เหมือนกันครับแล้วก็หมาตัวนี้มีเกราะด้วย อ่าต้องใช้ตัวเบรกด้วยนะอ่ามาดูกันเดี๋ยวผมลงที่ ยี่สิบ เหมือนเดิมนะครับผม มามาดูกัน เดี๋ยวทีมแรกที่ใช้ก็ใช้เป็นทีมลมเลยนะ อ่ะมาดูก่อนอูจินชอนเนี่ย เป็นไปได้ผมแนะนำที่สามดาวครับเพราะว่าถ้าสามดาวเนี่ยมันจะ combo ได้นะก็คือเราสามารถใช้ skill สอง แล้วก็ใช้ skill หนึ่งลด cooldown แล้วก็การใช้ dash ลด cooldown skill สองได้อีกด้วยมันทำให้อูจินชอนเนี่ยเบรกได้เร็วขึ้นนะก็จะแนะนำที่สามดาว ส่วนของที่ใส่ก็ใส่เป็นละโมแปดนะผม ละโมแปดไปเลย status แนะนำก็ใส่เนี่ยเน้นป้องกันเน้นทะลุไป แล้วก็ damage ธาตุลมก็คือเน้นป้องกันกับทะลุครับสองอย่าง
持ち場を守ることも考える必要があります。
เน้นไปเลย ส่วนคอก็ อันนี้เป็นคอยแท็กแรงขึ้นไม่รู้มันดูมันดูเท่ดีเลยใส่ <laughs> งั้นเน้นทะลุไปครับทะลุทะลุไปแล้วก็ปริมาณสักอันหนึ่งก็ได้หรือทะลุไปหมดเลยก็ได้เหมือนกันครับ นะโอเคตัวต่อมา เป็นฮันเซมี ฮันเซมีก็ใส่เป็นพรแปด status ที่แนะนำเป็นพลังชีวิตปริมาณฟื้นฟูที่มอบก็คือ heal ให้แรงขึ้นแล้วก็ critical ซึ่ง critical นี่มาช่วยส่วนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เขาบอกคีก็ก็เอาคีไปแล้วนะครับเน้นพลังชีวิตได้เลยชีวิตชีวิตไปแล้วก็รองเท้ารองเท้าก็ฟื้นฟูก็ได้ครับ
弱音を吐いちゃダメ。
อยากฟื้นฟูหรือพลังชีวิตก็ได้เหมือนกัน นะ ส่วนคอก็พวกตัว sup คอก็แล้วแต่ครับดูว่า sup ตัวนั้น อ่ามันจะมีบางทีมีเงื่อนไขว่า เนี่ยจะมอบพลังโจมตีให้นะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับอะไรก็ว่ากันไปอ่าดังนั้นเราก็อาจจะไปดูตรงนั้นด้วยว่าขึ้นอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ได้มีขึ้นอยู่กับอะไรก็
これですか？えっと、何でもありません。
ใส่ๆไปให้มันครบๆแบบของผมนะ ยังไม่ได้ทำให้มันดีๆเท่าไหร่แล้วก็ตัวสุดท้ายครับน้องมิเรอิ น้องมิเรอิใส่เซตเป็นคำสาปสี่แล้วก็สัตว์ป่าสี่ครับผม status ที่แนะนำเป็นพลังโจมตีพลังเวทแล้วก็ damage critical นะก็คือเน้นสามค่านี้ก็เน้นโจมตีหนักๆไปเลยครับแล้วก็ลง damage cri ไปด้วย มีพลังเวทแปะมาด้วยก็จะดีครับเพราะว่าน้องจะใช้ mana เยอะมาก คือมันลดเป็นเปอร์เซ็นต์เลยตอนที่น้องใส่หน้ากากครับมันจะลดลดเร็วมากอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบ โอ้เท่าไหร่ก็ไม่พอครับ ก็อาจจะต้องลงคู่กับฮันเซมี เพื่อที่จะรี mana ได้เร็วขึ้นนะแล้วก็อาจจะต้องกด คิว ที อี น้อง เพราะว่าการ tag out ทำให้น้องไม่ได้ mana นะต้อง คิว ที อี เพื่อที่จะให้ได้ mana อ่า คิว ที อี อันนี้ครับ
今日は何を着ろうかな。
อ่าอันนี้ นี่ครับเมื่อเข้าเป้าเนี่ยจะฟื้นฟูพลังเวท สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแล้วอาจจะต้อง คิว ที อี น้องลงมาเพื่อที่จะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ด้วยนะเวลาเล่นก็ต้องแบบ คิว ที อี น้อง นะ โอเคประมาณนี้นะครับผมอ๋อลืมลืมลืม ส่วนคอ น้องก็เน้นปริมาณเนี่ยครับปริมาณ damage คริปริมาณสอง damage คริสักหนึ่งก็ได้แบบนี้ใส่เป็นสีส้มหมดเลยนะ ก็โอเค ไปดูกันส่วนเงาเงาผมใช้หินเหมือนเดิมครับเน้นที่ skill เพราะน้องจะแรงที่ skill น้อง โจมตีธรรมดาก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับก็จะเน้นไปที่ skill เลยก็ใส่ตัว golem มาได้เลย อ่าแล้วก็มีหมาแปะ debuff มดแปะ debuff เหมือนเดิมครับโอเคลุย อืม รถ มา
ここからです。
ฮึซอ skill สองก่อนครับแล้วก็ skill หนึ่งรัวๆไป ปั๊บปั๊บ ลบ ฮึส แล้วก็ skill สองเหมือนเดิมครับคือเราจะเปิดด้วย skill สองอะ ก็ไป นะครับ skill สองต่อ dash นิดนึง อุ้ย dash หมด ดูเรื่อง dash ด้วยนะ <laughs> โอเคเรียบร้อยจะมีลงมา skill สองก่อนสอง อุ้ย อุ้ยโอเคแปลงร่างเลย
未練カラス
ระวังเรื่อง stack ด้วยนะทีมนี้มันไม่มีลบไม่มีลบ
時間よ。
stack ไฟครับอาจจะต้องระวังนิดนึงนะ
好きだらけ。
อุ้ยติดมุม
しびれるでしょ。反撃します。
สับเข้าไป
カラス、何かが来ます。大連転戦。
แล้วก็โอ้ยชอนเข้ามาก่อน ค้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเคลียร์พื้นที่มันนิดนึง ตรงนั้นมันติดมุมกันไป อ่า เนี่ยทีมทีมลงมันจะต้องระวังเรื่องนี้ครับ เรื่องที่ว่ามันจะติด stack นี่แหละ เอาช่วยนิดนึง ตรงนี้ก็ดูพื้นนะครับโอเค เดี๋ยวฮันเซมีมาลบหน่อย ป้าบเลย
なオーラを感じます。ギリギリ。
โอเค
お願い。私の力を信じて。
มาคิว ที อี เข้ามา ลาก
カラス、時間よ。闇への翼。
何かが来ます。大電転送。しびれるでしょ。好きだらけ。
ระวังท่านี้ให้ดี
闇よの爆弾突破します。
แล้วก็เรียบร้อยครับ ทีมลมประมาณนี้เลย
ギリギリ
กิลิกิลิ
じゃなかったですね。
อันนี้เล่นไม่ได้เนียนเลยนะ <laughs> โดน stack ไฟโคตรบ่อยเลย ประมาณนี้ครับสำหรับทีมลมนะ ก็ ฮันเซมีต้องลงมาคู่กับน้องเสมอ เพราะว่าจะได้รี mana ให้น้องได้นะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะใช้ mana เยอะมาก จะมีแค่ตรงนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังที่สุดเลยก็คือการโดน stack ไฟแบบตะกี้โดนปุ๊บอ่านิ่งไปเลย คือถือว่าโชคดีนะ โดน stack ในจังหวะที่มันไม่ได้อัด skill เข้ามาครับ ก็ถือว่าโชคดีไปนะ แต่บางทีแบบมันบึ้มแล้วโดนพ่นนี่คือจบเลยนะ ต้องรีเลยนะ ก็ระวังตรงนี้แหละครับ ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับทีมลมนะ แล้วก็ทำ damage ได้ค่อนข้างไวนะทีมลม อ่ะเดี๋ยวมาดูทีมน้ำกันว่าเป็นยังไง อ่ะทีมน้ำใช้ประมาณนี้เลย อ่าต้องบอกก่อนครับทีมน้ำผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วหลังๆอ่ะมัน พอมันหมดจากไอ้โวคานนะครับ ตอนโวคานก็ทำอยู่หรอกแต่หลังจากนั้นคือมันไม่ได้ใช้อะไรเลยครับ มันก็เลยของก็เลยดูไม่ค่อยอัปเดตเท่าไหร่นะสำหรับตัวทีมน้ำผม ซึ่งหลังๆก็มาสามหัวก็ไม่ได้ใช้ลงแล้วด้วย <laughs> ไปใช้ทีมลมไวกว่า ก็มาดูกันก็ได้พื้นๆก่อนอ่าตัวน้องหมัดน้ำซอจีอูนะใส่เป็นละโมแปดเลยครับ เพื่อเอาเบรกนะ ส่วนคอนี่ก็ผมยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรมาเลย
力を調整して。
ก็เหมือนเดิมครับ อาจจะเป็น damage critical อันนึงแล้วก็ปริมาณสองอันก็ได้ครับ
ミスしないように
อันนี้แบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
チェックしなきゃ。
นะน้องซอจีอู อ่าเดี๋ยว ตัวน้องจะเน้น เน้นพลังชีวิตนะครับผม critical แล้วก็ damage critical นะ อย่าลืมเน้นค่าพลังชีวิตแรงตามพลังชีวิตครับ เน้นพลังชีวิตไปเลย แล้วก็ damage critical ยัดให้สุดครับ มาต่อมา เมลินฟิชเชอร์ เมลินก็ไม่ได้ทำอะไรมากครับ ผมใส่พรยาวๆมาเลยอะไม่ได้ปรับปรุงอะไรด้วย แล้วก็คอก็
十分休んだわ。もう一回。
ใส่ไปเรื่อยครับ <laughs> ไม่ได้เน้นอะไรเลย อันนี้ต้องขออภัยในส่วนนี้ เพราะไม่ค่อยได้ใช้เลยครับตัวน้องเนี่ย หลังๆครับไม่ค่อยได้ใช้เลยผมไปใช้แบบ ถ้าไป buff จินอูอย่างเงี้ยผมก็ไปใช้แบบ ใช้อะไรใช้เป็นมินบยองกู แล้วก็อิสลาใช่ไหมสองตัวนี้ไปพร้อมกันเนี่ยเพิ่มปริมาณหนักหน่วงมาก แล้วก็ น้องเวลาซับจินอูจะให้เป็นพลังโจมตีมา ตรงส่วนนี้ อ่านี่ครับจะให้พลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ผมไปเป็นอันนี้ พี่เสือขาวแทน เพราะพี่เสือขาวมันให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ คือผมก็เลยจะใช้เสือขาวมากกว่าตัวน้องนะ ก็เลยแบบไม่ค่อยได้ เอาไปใช้เท่าไหร่นักอะ ส่วนไปลงกับทีมอื่นก็เนื่องจากของผมมันครบ ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าทีมผมมันครบ มันก็เลยทำให้ตัวน้องไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> ว่างๆเลย เว้นแต่ว่าเอาไปลงแบบพวกมังกรในพวกนั้นอาอาจจะมีเอาต้องใส่น้องลงไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าตัวน้องเนี่ยมีเรื่องการเพิ่มเกรด ultimate ด้วยทำให้ ulti ได้ไวมากอ่าน้องจะไปสำคัญตรงช่วงแถวๆนู้นนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะ ก็เลยแบบอย่างอย่างที่เห็นนะครับก็ เนี่ยพลังชีวิตยังแค่ สามหมื่นเก้าพัน เลย ผมไม่ได้เปลี่ยนของไม่ได้เปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ครับ อ่ะก็ประมาณนี้เน้นเซตพรไปเลย แล้วก็พลังชีวิตปริมาณฟื้นฟูที่มอบให้แล้วก็อัตรา critical ครับ เน้นไป ต่อมาอลิเซีย เช่นกันครับอลิเซียหลังๆก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย เหงามาก เผลอๆมังกรก็ไม่ได้เอาลงด้วย <laughs> น้องแรงไหมแรงนะ แต่ด้วยความที่แบบ skill หนึ่ง skill สองก็ตุ้มตุ้มตุ้มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยิงธรรมดาอย่างเงี้ยครับมันก็เลยแบบ อืมมันถ้าเอาไปลงแบบมังกรหรืออะไรเงี้ย มันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ประมาณ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ใช้อะครับ นะช่วงหลังๆไม่ค่อยได้ใช้เลยอลิเซียเหงามากทีมน้ำตอนเนี้ย ก็หวังว่าอนาคตเขาจะมีเอาดันใหญ่ๆอะไรที่มันแพ้น้ำเข้ามาบ้างนะ คือมันหลังจากเสร็จจากโวคานคือรุ่นของผมอะต้องต้องเรียกเป็นเรียกเป็นรุ่นเลยนะดูแก่มากเลย ของผมเมื่อก่อนเนี่ยการลงโวคานมันยากมาก ยากมากต้องปั้นแบบยัดเต็มที่อะไรเงี้ยบางทีแบบ โจมต้องสามหมื่นเลยครับอะไรเงี้ยแบบจัดโอ้โหหนักมาก คือแบบก็ทำกันแบบ แต่พอผ่านจากโวคานมาก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วครับ ทีมน้ำไม่ได้ใช้เลยเลยอลิเซียอาจจะไปใช้ลงพวกสมรภูมิเวลาอะไรพวกนั้นอะเออนอกนั้นก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ครับ ก็ของผมก็เลยยังไม่ได้สุดเท่าไหร่ กึ่งกึ่งปล่อยด้วยเพราะไม่ค่อยได้ใช้จริงๆครับ อ่าแล้วก็ส่วนคอ คอนี้ปริมาณ damage critical ของ core attack เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เอามาใส่กะเอามาเน้นคอแรงๆไปเลยนะ แล้วก็อันนี้ สีฟ้าอันนี้เป็นสีส้มก็ดีนะ ได้เกราะป้องกันน่าจะดูดีกว่า แล้วก็อันนี้ก็เมื่อ ultimate ฟื้นฟูพลังเวท ห้าเปอร์เซ็นต์ เอามาด้วยเผื่อเผื่อเพราะว่าน้องใช้ mana เยอะเหมือนกัน ก็เอามันสีส้มมานะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ damage คริปริมาณปริมาณแบบนี้ก็ได้ ตัวน้องจะแรงตามพลังโจมตี damage ธาตุน้ำแล้วก็ critical ก็คือเน้นโจมตีหนักๆไปเลย ส่วนที่อันสุดท้ายไม่ได้เน้นเน้น damage คริก็คือน้องจะใส่เป็นทะลุไปก็ได้ หรือจะเป็น damage คริไปก็ได้ครับ ก็แล้วแต่เลือกได้เลยแล้วก็ damage คริไปนั่นแหละครับ ง่ายดีนะ ประมาณนั้น โอเค ไปดูกัน ส่วนเงาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เปลี่ยนน้องอลิเซียก็เน้น skill skill ไป จะใช้เป็นหินกลิ้งก็ได้ หรือจะใช้เป็น เจ้าเขี้ยวนี่ก็ได้เหมือนกันครับอ่ะเดี๋ยวใช้เป็นเจ้าเขี้ยวก็ได้ให้มันต่างกันหน่อย อ่ะเน้นคอหนักๆไปเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ ใช้หมาสามหัวกับมดเหมือนเดิมเพื่อมาแปะ debuff นะ ก็อาจจะไม่ได้กด ก็ใส่ประมาณนี้แหละครับอ่ะประมาณนี้ไปไปดูกัน น้องหมัดน้ำนี่โอเคนะเรื่องการแบบการเบรกอะไรเงี้ย ก็ถือว่าโอเคอยู่เหมือนกันเพราะว่า ต่อให้ไม่มีดาวเลยเนี่ยน้องก็สามารถ combo ได้ตั้งแต่ต้นเลย อันนี้ต่อยไปเก็บคอยแท็ก อุ้ยหลบไม่พ้นเนี่ยน้องจะมีปัญหาเรื่องเนี่ยครับเรื่องบางทีมันแอนิเมชันมัน cancel ไม่ได้ครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะ คอยแท็กไปปังปัง spam spam ปังแล้วก็ปัง เงาต้องช่วยหน่อย แล้วก็ปั๊บ หมดหน้าที่เปลี่ยนออก ปัง เปลี่ยนมา เปลี่ยนมา โอ้ไม่โดนนี่โดนไหม
避けられると思わないで。
ปัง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  จัดไปจัดไปจัดไปหนัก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 แล้วก็หนี ตรงนี้ชิดมุมกันไหม ต้องเลือกที่ให้ไอ้นี่นิดนึงนะ คือบางทีหมามันจะเนี่ยครับ บางทีมันพ่นเลเซอร์อะ พอมันพ่นปุ๊บบางทีเราไปติดมุมอย่างนั้นนะแย่เหมือนกันนะบางทีอาจจะพลาดท่าได้ง่ายๆเลย
暴風よ。
ปังปังแล้วก็
極寒の時間よ。
เป้งปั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 ง เดี๋ยวตีไป ตึมแล้วก็หนี หนี
じっとしてなさい。
ตึม
荒れるわよ。
ปัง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 
貫け。
พายุให้โดนด้วยก็ดีนะบางทีอ่ะ โอ้ยโดนลูดหน้า
極寒の時間よ。
ตึ้งตึ้งตึ้ง
暴風よ。
ก็ตึ้งตึ้งเฉียดฉิว
成功よ。
<coughs> ประมาณนี้นะครับสำหรับทีมธาตุน้ำนะ ก็ อย่างที่เห็นนะครับว่าทีมลมมันค่อนข้างเล่นได้ง่ายกว่าครับ เล่นได้ง่ายกว่าเลย ส่วนทีมน้ำนี่ก็ต้องต้องบอกด้วยก่อนนะว่าไอดีผมตัวทีมน้ำผมเริ่มหลังๆไม่ได้ทำมันเลยครับ อลิเซียผมมันก็เลยแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแบบนั้นแหละ ก็เลยอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะ ก็แต่เรื่องเบรกธาตุน้ำก็โอเคนะ ก็เบรกได้เร็วนะ แล้วก็แต่มันจะติดปัญหาตรงอลิเซียนะครับ ก็คือพอใช้พอ คิว ที อี ลงมาใช่ไหมใช้ skill หนึ่งใส่ skill สองคอย attack เนี่ยซึมซึมซึมหลังจากนั้นมันจะว่างแล้วครับ มันทำอะไรต่อไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นยิงแบบงอกงอกแงกแงกอะไรเงี้ย มันก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเพื่อให้วนมา buff ต่ออีกรอบหนึ่งอะไรเป็นประมาณนี้ครับ มันก็เลยจะดูช้านิดนึงนะ แล้วก็จะมีปัญหาเรื่องที่ว่าถ้าไอหมาเนี่ยมันไม่แข็ง มันไม่แข็งเนี่ย มันจะทำให้การคอย attack ของอลิเซียเนี่ยมันเบาลง อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ บางทีบางช่วงเนี้ยมันมันมันจะไม่แข็งครับอย่างที่เห็นนะ มันก็แบบ เนี่ยเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้มันช้าลงนะ แต่ที่อื่นนี่ก็อลิเซียนี่ก็ใช้ได้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะ แต่กับไอหมาสามหัวเนี่ยจะมีปัญหาตรงนี้นิดหน่อย ซึ่งผมจะแนะนำว่าใช้เป็นทีมลมน่าจะโอเคกว่า ในการลงมาสามหัวนะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะสำหรับการลงทีมน้ำและทีมลม ถ้าชอบสนใจยังไงอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบายบีสวัสดีครับ